ตามต่อกันที่ภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้ามาทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลตามปกติตั้งแต่ช่วงเช้าครับก่อนที่จะมีรองนายกรัฐมนตรีรวมถึงผู้บัญชาการระดับสูงทั้งตำรวจและทหารเข้ารายงานสถานการณ์พร้อมกับรับมอบหมายงานดูแลความสงบในประเทศก่อนที่นายกรัฐมนตรีพร้อมทั้งคณะจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกาภายในคืนวันนี้ครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เวลา 9:30 น.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่ตามปกติครับโดยมีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีหลายกระทรวงเดินทางมารอพบอาทิพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรองนายกรัฐมนตรี พลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรีและพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ นอกจากนี้ยังมีพลเรือเอกวรพงษ์สง่าเนตรผู้บัญชาการทหารสูงสุดรวมถึงพลตำรวจเอก พลเรือเอกไกรสรจันทร์สุวานิชผู้บัญชาการทหารเรือพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางเข้าพบนายกที่ตึกไทยคู่ฟ้านะครับเป็นการภายในโดยที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้กับสื่อมวลชนบันทึกภาพแล้วก็เข้าไปแต่อย่างใดนะครับโดยคาดว่าจะเป็นการเข้าพบเพื่อรายงานผลปฏิบัติการในช่วงที่ผ่านมาล่ะครับรวมถึงความคืบหน้า เกี่ยวกับสถานการณ์ด้านความมั่นคงโดยเฉพาะความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองรวมถึงรับมอบหมายงานโดยเฉพาะการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยตลอดจนความมั่นคงภายในประเทศระหว่างที่นายกรัฐมนตรีไปร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญหรือว่าประชุม UN ครั้งที่ 70 ที่สหรัฐอเมริกาช่วงระหว่างวันที่ 23 กันยายนจนถึงวันที่ 1 ตุลาคมครับ ขณะที่ท่านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็จะได้รายงานความชัดเจนของกระแสข่าว ที่ทางการมาเลเซียได้เปิดเผยว่ามีการจับกุมชายเสื้อเหลืองที่คาดว่าจะเป็นผู้ก่อเหตุคดีวางระเบิดที่แยกราชประสงค์และท่าเรือสาทรให้กับนายกรัฐมนตรีรับทราบ ซึ่งจนถึงขณะนี้นะครับทางการไทยก็ยังไม่ได้รับการประสานจากทางการมาเลเซียอย่างเป็นทางการครับ
ส่วนกำหนดการของนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนั้นเตรียมที่จะเดินทางสู่มหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ำคืนนี้นะคะเพื่อที่จะร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติวาระการพัฒนาระหว่างวันที่ 23 กันยายนถึง 1 ตุลาคมนี้ค่ะเวลา 23:50 น.นะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมีกำหนดการที่จะเดินทางไปร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 70 แล้วก็ร่วมรับรองเอกสารวาระการพัฒนาหลังปีคศ 2015 ที่จะมีขึ้นในวันที่ 23 กันยายนถึง 1 ตุลาคมนี้ณสำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาตินครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา โดยพลเอกประยุทธ์ได้รับเชิญขึ้นกล่าวในที่ประชุมในหัวข้อการขจัดความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำในการพัฒนาที่ยั่งยืน พร้อมจะนำเสนอหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และแนวทางพระราชดำริในการพัฒนาเพื่อกำจัดความยากจนและความเหลื่อมล้ำซึ่งตรงกับหัวข้อของการประชุมของสหประชาชาติ ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีจะเป็นตัวแทนประเทศไทยขึ้นรับรางวัลการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนจากสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือ ITU ฉลองการสถาปนา 150 ปี ITU ด้วยค่ะ